เด็ดผักหวาน
เก็บผักหวาน เอาอ่อนๆอวบๆนะคะ
เดี๋ยวจะจำฟ้าผักสวนครัวครับ นี่คือต้นมะนาว
มะนาว
ต้นผักกะเพรา
ไม่ใช่กะเพราค่ะ
ต้น
อะไรคะ ใบราค่ะ
ใบลา
บ้านๆเรียกใบราค่ะ มีต้นอะไรอีกคะ
มะเขือ
มะเขือ
ต้นพริก
พริก
แล้วก็ ต้นอ้อย
อ้อย
นี่
ครับ
กะเพรา
ไหน อ๋อ ต้นอะไรครับ
ไม่มีแล้วครับ
นี่อะไรครับ ต้นอะไรรู้จักไหม
ต้นขี้มิน ต้นขึ้นชะต้น ขึ้นช่าย
ไม่ใช่ขี้เป็นขมิ้น
ต้นขมิ้นถูกแล้ว ขี้มิน
อันนี้ต้นอะไร มันอะไร
มันขี้หนู
มันขี้หนู แล้วต้นอะไร
กล้วยด่าง
มีผักอะไรด้วยนี่
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
หวาน
ผักหวาน นี่ต้นอะไรนี่ นี่ ไปดู เดินไปดูดิ
ต้นมุง
ส้มอะไรนะ ส้มอะไรคะ ต้นอะไรครับ
ต้น
ออดิบ
บนก็ได้ ต้น
มะกรูด
มะกรูด ต้น ยาสมุนไพร
สมุนไพร
ต้นขึ้นต้นพลู ต้นพลู
ต้นอะไรนะ
ต้นพลู
ไม่ใช่พลูค่ะ พริกไทยค่ะ
พริกไทย
พริกไทย ไม่ใช่ค่ะ กระเจี๊ยบค่ะ
กระเจี๊ยบค่ะ
ถูกจับค่ะเดี๋ยว
ต้นส้มบัวส้มนาว
สองครับ
ไปเร็วบ๊ายบาย